เรื่องเล่าสิบทิศวันนี้ จะเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆ เกี่ยวกับเปาปุ้นจิ้น หรือที่เราคนไทยรู้จักกันดีว่า ท่านเปา เปาปุ้นจิ้น ผู้ซึ่งมีฉายาว่า เป่าชิงเทียน ที่แปลว่า เปาผู้ทำให้ฟ้ากระจ่าง เปาปุ้นจิ้นมีชื่อเสียงเมื่อท่านได้มาอยู่ที่ศาลไคฟง แห่งเมืองเหอหนาน ตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า เปาปุ้นจิ้นเกิดเมื่อ 11 เมษายน คริสตศักราช 999 นะคะ ซึ่งท่านเปาเนี่ยอยู่ในจักรวรรดิซ่ง ท่านเปามีอายุยืนยาวถึง 63 ปี จากประวัติศาสตร์นะคะ ท่านเปาเสียชีวิตลงเมื่อ 20 พฤษภาคม คริสตศักราช 1062 ตามประวัติส่วนตัวเนี่ยนะคะ ที่ถูกบันทึกไว้ ท่านเปามีภรรยาถึง 3 คน ซึ่งได้แก่นางจาง นางตง และก็นางซุน สำหรับประวัติศาสตร์ของท่านเปาที่นำมาเล่าในวันนี้ จะเล่าเรื่องราวก่อนที่ท่านเปาจะมาประจำการที่ศาลไคฟงนะคะ เรื่องที่จะเล่าก็คือว่าท่านเปาอะค่ะ ก่อนหน้านั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยไปเป็นนายอำเภอที่เมืองตวนโจ อยู่ประมาณ 3 ปี ซึ่งเมืองตวนโจนี้นะคะ ปัจจุบันก็คือเมืองเจ้าชิ่ง อยู่ในมณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเมืองจวนโตนี้นะคะ มีสิ่งของที่เรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของเขาก็คือจานฝนหมึก ซึ่งเรื่องเล่าของจีนเนี่ยเขาบอกว่าจานฝนหมึกเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน4สิ่งล้ำค่าในห้องหนังสือ นอกจากจานฝนหมึกแล้วนะคะ ก็แน่นอนว่าย่อมมีหมึก พู่กัน และกระดาษนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าที่จีนเนี่ยนะคะ เขาเล่ากันมาว่าจานฝนหมึกของจีนเนี่ยที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีอยู่4ประเภท ได้แก่ จานฝนหมึก ตวนเอี้ยน จานฝนหมึกเซ่อเอี้ยน จานฝนหมึกเถอเหอเอี้ยน และจานฝนหมึกเฉิงหมีเอี้ยนค่ะ โดยจานฝนหมึกต้วนเอี้ยนจากเมืองตวนโจนี่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงมากที่สุด ซึ่งก็เป็นเมืองที่ท่านเปาเคยเป็นนายอำเภออยู่นะคะ เหตุผลที่จานฝนหมึกของเมืองตวนโจมีชื่อเสียงก็เพราะว่าทำมาจากหินตวนสือนะคะ มีความสวยงาม ฝนน้ำหมึกได้เร็วได้ง่าย ซ้ำน้ำหมึกที่ฝนได้ก็แห้งเป็นเกล็ดช้า ใช้เขียนหนังสือได้ดี ซึ่งจานฝนหมึกตวนโจจึงมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง เล่ากันว่าแม้แต่ห้องทรงพระอักษรของจักรพรรดิก็ยังมีจานฝนหมึกของเมืองตวนโจ จึงกลายเป็นว่าจานฝนหมึกที่เมืองตวนโจเนี่ยมักจะเป็นของกำนันที่เจ้าเมืองจะต้องนำไปติดสินบนกับข้าราชการในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ทีเนี้ยเมื่อเปาบุ้นจิ้นมาเป็นนายอำเภอที่นี่ ครั้นเปาบุ้นจิ้นเนี่ยจะต้องโยกย้ายไปที่อื่น ชาวบ้านเนี่ยนะคะก็นำของที่ดีที่สุดประจำเมืองก็คือจานฝนหมึกตวนโจเนี่ยมาให้นะคะ เพื่อเป็นของที่ระลึก แต่ชาวบ้านเนี่ยก็เอามาให้ท่านเปาเป็นจำนวนมาก แต่ด้วยความที่เขาเป็นเปาปุ้นจิ้นใช่ไหมคะ ท่านเปาเนี่ยก็เลยปฏิเสธจานฝนหมึกทุกอันนะคะ แล้วก็ใช้จานฝนหมึกอันที่ใช้ประจำเนี่ยนะคะ ท่านเปาก็คือเอาทิ้งลงไปแม่น้ำ ไม่แม้แต่จะพกจานฝนหมึกจากเมืองตวนโจเนี่ยติดตัวไปเลยสักหนึ่งอัน ทั้งๆที่แท้จริงแล้ว จานฝนหมึกเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านเปาน่ะชอบมากนะคะ เหตุที่ท่านเปาทำอย่างนี้ก็เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า ท่านเนี่ยนะไม่เอาของอะไรที่เป็นของกำนันมาจากเมืองตวนโจเลย และจะไม่เอาของล้ำค่าอันเนี้ยไปเป็นของกำนันให้กับข้าราชการคนอื่นๆ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยค่ะก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้เห็นว่าท่านเปาเนี่ยเป็นคนที่มีความ ยุติธรรม มีความซื่อสัตย์ ประจำตัว ซึ่งมันก็เหมาะสมกับฉายาที่เราเรียกว่าเป่าชิงเทียนนะคะ นี่ก็คือเป็นเกร็ดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของท่านเปานะคะ ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ค่ะ แล้วก็ใครอยากย้อนรอยประวัติศาสตร์ ไปศึกษาเรื่องราวของท่านเปาเพิ่มเติมนะคะ เราสามารถไปได้ที่เมืองไคฟงนะคะ จังหวัดเหอหนานนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็จะมีสวนสาธารณะเปาปุ้นจิ้น จะมีศาลไคฟงนะคะ แล้วก็จะมีสุสานของท่านเปา ซึ่งเรียกว่าสุสานแห่งหลูหยางนะคะ สำหรับเรื่องเล่า10ทิศวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ฝากติดตามช่องเรื่องเล่า10ทิศ เพื่อจะได้กลับมาฟังเรื่องราวจากทั่วโลกทั่วทิศกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ